การผ่อนชำระ ชำระยังไงไม่ให้เกิดปัญหา การโปะ การปิดกับเรื่องที่ควรรู้ คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนชำระนะว่าเราควรจะรู้อะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องกับสินเชื่อเป็นหลักนะครับแล้วให้ความรู้กับเรื่องสินเชื่อด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับระวังมิจฉาชีพเอาคลิปผมไปใช้หากินด้วยนะ ผมเจอมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปของผมไปใช้ค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับ ใครเจอก็มาบอกให้ผมได้นะครับ ผมก็จะพยายามแจ้งแบนให้หมดเลยนะ การผ่อนชำระเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากสินเชื่อเงินก้อนเป็นหลักนะ แต่บางทีก็มีสินเชื่อหมุนเวียนหรือว่าวงเงินพร้อมใช้เนี่ยมาให้เลือกกดเงินก้อนแล้วผ่อนเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น บัตรกดเงินสด UOB LINE BK FINNIX Money Thunder และอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ สำหรับเรื่องการผ่อนชำระหนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้รับเงินก้อนไปแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ชำระหนี้ทุกเดือนด้วยนะ อย่างเช่น คุณกู้เงินมา 100,000 บาท ดอกเบี้ย 25%ต่อปี ถ้าเกิดคุณกู้ครบ 12 เดือนเนี่ย ก็จะผ่อนเดือนละ 9,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกู้ 48 เดือนก็จะผ่อนเดือนละ 3,400 บาท และเมื่อคุณจ่ายจนหมดจบแล้วเนี่ย ก็คือจบเลยนะครับนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะ เพราะว่าไอ้เงินก้อนตรงนี้มันมีทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นเนี่ยจ่ายไปหมดแล้ว โดยการผ่อนชำระเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบังเอิญจ่ายเร็วไปหน่อยเนี่ย บางทีธนาคารเขาเข้าใจว่าคุณไปโปะของงวดที่แล้วนะ อย่างเช่นสมมติว่าคุณผ่อนเดือนละ 9,500 บาท แต่เดือนนี้ยังไม่ถึงกำหนดชำระ แต่คุณไปจ่ายเงินก่อนว่าคุณบอกว่าเอ้ยมีเงินจ่ายก่อนเลยได้กันประมาณนี้กลายเป็นว่าธนาคารเข้าใจว่าคุณเนี่ยไปจ่ายเงินของเดือนที่แล้ว 19,000 บาทนะครับ ทีนี้พอถึงวันครบกำหนดเนี่ย ธนาคารก็จะเรียกให้คุณไปจ่ายเงินเพิ่มอีก 9,500 บาทนะครับ ซึ่งผมเจอคนมาด่าธนาคารว่าเนี่ยจ่ายแล้วทำไมต้องจ่ายอีกเนี่ย สรุปคือเขาจ่ายเร็วนะ ธนาคารก็เลยบอกว่าไปจ่ายของเดือนที่แล้วไม่ได้จ่ายของเดือนนี้ ธนาคารเลยต้องเก็บตามปกตินะครับ ก็ไปว่าธนาคารซะเละเลย <laughs> โดยในส่วนนี้นะครับ ในบิลใบชำระใบแจ้งหนี้เนี่ยเขาจะเขียนเลยนะว่าวันตัดยอดคือวันไหนนะครับ เราพยายามจ่ายหลังวันตัดยอดนะครับ หรือว่ารอให้ใบแจ้งหนี้มาถึงเราก่อนแล้วเราค่อยไปจ่ายเงินก็ได้นะครับ แค่นี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการจ่ายเงินก่อนกำหนดแล้วนะ สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ถามไว้เลยก็ได้นะครับ อาจจะมีคนอื่นมาช่วยตอบนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็พยายามตอบนะอย่างน้อยคือสัปดาห์ละครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนงานยุ่งมากจนทำไม่ทันเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบยาวๆเลยก็มีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะและสำหรับคลิปที่เก่านิดนึงนะครับ คุณลองไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะ อาจจะมีคำถามที่คุณต้องการจะถามผมอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมตอบถามเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่สนใจสินเชื่อนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะ ถ้าไม่ว่าอะไรกันนะ คุณกดสมัครที่ลิงก์ของผมเลยก็ได้นะครับ ชื่อลิงก์ All Loan นะ ก็จะมีสินเชื่อหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะคุณก็แค่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ และเดี๋ยวจะมีพนักงานกิ้งก้างโทรมาหาคุณนะครับ แล้วคุณเนี่ยจะต้องไปที่ธนาคารเพื่อไปส่งเอกสาร หรืออาจจะมี Messenger เนี่ยบึ้นบึ้นมอเตอร์ไซค์มารับเอกสารของคุณนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรื่องค่าผ่อนต่อเดือนนะ มันคือยอดขั้นต่ำที่คุณต้องจ่ายนะครับ คุณสามารถจ่ายมากกว่านั้นได้เลยนะ อย่างเช่น ยอดขั้นต่ำที่คุณต้องจ่ายหรือค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ย 9,500 บาทเนี่ย แต่เดือนนี้คุณมีเงินเหลือ คุณอยากจ่ายเพิ่มก็ได้เลยนะ อาจจะเป็น 10,000 บาท 20,000 บาท หรือปิดหนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดเดือนนี้คุณไม่มีเงิน คุณต้องจ่าย 9,500 บาทอยู่ดีนะครับ คุณไม่สามารถจ่ายต่ำกว่านี้ได้นะ ถ้าเกิดคุณจ่าย 9,499 บาท เขาถือว่าคุณไม่จ่ายหนี้ จ่ายหนี้ไม่ครบ ติดเครดิตบูโรเลยนะ ดังนั้นพยายามมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ย เผื่อไว้สักเดือน 2 เดือนก็ยังดีนะครับนะ ไม่ต้องไปรีบโปะรีบปิดนะ จะได้ ไม่มีปัญหาเรื่องเครดิต ส่วนเรื่องการจ่ายมากกว่าปกตินะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยลดดอกเบี้ยได้ด้วยนะครับทำให้หนี้คุณหมดเร็วด้วย อย่างเช่น คุณเลือกผ่อน 48 เดือนเนี่ย คุณต้องจ่ายเดือนละ 3,400 บาทนะครับ แต่คุณจ่ายจริงๆเนี่ยเดือนละ 9,500 บาทแทนเนี่ย คุณสามารถปิดหนี้ได้ภายใน 12 เดือนเลย แต่ไงก็ตามนะครับ บางสินเชื่อเขาไม่ให้คุณจ่ายเงินก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมี S Easy Cash S Pay Later Lazada Pay Later เนี่ย พวกเนี้ย เขาไม่ให้คุณจ่ายเงินโปะเงินก่อนกำหนดนะครับ คุณต้องจ่ายเงินตามเวลาเท่านั้น แล้วก็สินเชื่อรถบางตัวเนี่ย ถ้าเกิดคุณจ่ายก่อนเวลา คุณต้องโดนค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยด้วย โอเคปะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการผ่อนชำระสินเชื่อนะ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าดูจบแล้วนะครับ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะบอกผมเนี่ยก็เขียนใต้คลิปนี้ได้เลยนะเผื่อผมทำคลิปอัปเดตขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยผมจะได้เอาข้อมูลมาใส่เพิ่มให้อีกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปนะครับ ผมเองก็ทำก็ตัวคนเดียว <laughs> ก็เลยต้องบอกนิดนึงว่าบางทีผมอาจจะพลาดอะไรไปบ้างนะครับ แต่ขอนิดนึงนะครับ สุภาพแค่นั้นเองนะครับนะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสินเชื่อที่ลิงก์ All Loan ของผมได้เลยนะครับ มีสินเชื่อหลายตัวมากๆเลยนะ อาจจะมีสินเชื่อบางตัวที่คุณสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลมีครบเลยนะ หรือว่าจะกดซื้อของ Shopee Lazada ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาใช้นะครับ ผมแนะนำให้คุณเนี่ยมีสินเชื่อเอาไว้ มีความรู้เอาไว้ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะขยายงานสร้างอาชีพใหม่ เพิ่มรายได้อะไรพวกนี้คุณต้องการเงินเนี่ยคุณสามารถเอาเงินตรงนั้นมาหมุนได้ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ คุณต้องการเงินด่วนเนี่ยคุณก็สามารถไปกู้เงินได้นะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่อุตส่าห์ชมถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย